ครับผม บ่ได้เป้าหมายเลย เบิ่งมัน แต่มันงามแฮง มันนี่ 7 เดือนนะ ปลูกกลางเดือนธันวา <coughs> เบิ่งหัวครับ เบิ่งหัวมัน 7 เดือนครับ โอ้ย ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยสองเทื่อครับ รองพื้นกับมาใส่ระเบิดหัวอีกตัวหนึ่ง มันคือเป็นจั่งซี้วะ
เบิ่ง หมามันย้านบ่แล้ว <coughs> อ้ายเบิ่งหมามันย้านบ่แล้ว เห็ดหอมมันย้านบ่แล้ว <laughs> เห็ดหอมมันซอยขวดเบิ่งวะ
นี่ขวดแต่พี่เลย นี่ขวดตอนนี้เอง
ตั้งแต่นี่
แม่น
ตอนนี้ เด้มันได้ มันมากับพ่อมันแต่เช้า มาตี 4 คนมาตี 4 หมาก็มาตี 4 นำ
แบบลูกหมาลุกมาแบบ ขยี้ตามาเลยหมา
เบิ่งมันเน่า
เออ ไม่รอด
เอาไว้มันสิเน่าตื่ม
ไม่ใช่แค่ไม่รอดธรรมดาเด้ โอ้ อย่างนั้นนะ บ่แม่นแค่บ่ไหวเด้ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่แค่ไม่ไหวนะ
แต่ไม่รอด
อื้อหือ ต้นด่างหลายครับ แปลงนี่เสียหาย ต้นด่างนี่ ต้นด่างสิครับ หักเบิ่งนี่บ่มีแป้งเลยครับ แบบ มันนุ่มนิ่มไปเลยอะ นั่น หวานเจี๊ยบอะ นี่ เปื่อย
เน่า
มันปลูกลึกนำเลย อ่อนเลย หัวก็ยาว เน่า เบิ่งหัว โอ้ พูด พูด อื้อหือ เปื่อย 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 ไม่ใช่แค่ไม่ไหวนะ
แต่ไม่รอด
แต่ไม่รอดเลย <coughs> เสียหาย ปีหน้าฟ้าใหม่ครับ ปีนี้ก็คือไอ้ท่อนพันธุ์เนาะ ผมจ้างเขาตัด เขาบ่ได้เลือกครับ เพราะผมเอาตอนมันปลีออก แล้วก็ให้เขาตัดต้น เขาก็ฟ้าวนะครับ เขาบ่ได้เลือกแล้วก็นำให้หมดเลย เอามาปลูกเรียบร้อยแล้วครับ ด่าง ต้นด่างดีกว่าต้นดี หลายกว่าต้นดี ถ้ามันเป็นหัวบ่ มันก็เป็นอยู่ได้ครับนี่ แต่มันเป็นหัวซ่าแล้วก็ ผมคิดว่าสิ่งที่หายไปคือน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์แป้ง อาจจะเป็นเพราะหัว เป็นหัวซ่า หรือเป็นเพราะไอ้ตัวไวรัสอะไรนี่แหละ ที่มันอาจจะดูดกินแป้งหมดหรือเปล่า อันนี้ผมก็บ่แน่ใจเนาะ ผู้ใดฮู้ก็เม้นบอกนะครับ มันที่มันเป็นนี่ใบด่างเสีย มันมีผลต่อเปอร์เซ็นต์แป้งบ่ครับ ผมก็บ่ฮู้คือกัน แต่ตอนที่ผมแบบหักเบิ่งอะ ตัวที่มันใบบ่ด่างอะ มันก็เบิ่งแบบมันแก่อยู่ครับ แต่หัวมันส่ำกันแหละ แต่ตัวที่ด่างมันเบิ่งแบบอ่อนๆ เลย เบิ่ง จะได้ทุนซับเลือก ฮะ นั่น หัวมันเท่าปีนั้นเนาะ ปีที่ได้ 5 ตันเนาะ ปีที่ได้ไร่หนึ่ง 5 ตัน อายุก็ 7 เดือนเท่ากัน แต่ปีนั้นเน่าแค่ไม่ถึง 10 ต้น ปีนี้เน่าประมาณน่าจะ 100 น่าจะ แล้วก็ปีนี้ด่างด้วย ปีนั้นต้นมันบ่ด่างเนี่ย ปีนั้นต้นมันงาม บ่เป็นโรคนะ เป็นน้อย
ๆ ปลูกปีแรก
แม่น ปีที่ 2 ปีแรกปลูกห่างได้ 4 ตัน ปีที่ 2 ก็ปลูกระยะส่ำนี้แหละ ได้ 5 น้อยๆ น่าจะประมาณ 5 ตัน 200 โล ปีนั้นราคามันอยู่ที่ 2 บาทกว่าๆ เนาะ